อนุญาตลดเสียงนะครับตามคำสั่งเจ้าหน้าที่เนาะเราเล่นตามอัตภาพแบบว่าพี่น้องพวกเข้าใจครับ อยากฟังเต็มๆไปฟังอีสานบ้านเฮา เอาส่งให้อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงครับ
อ๋อมแอ๋มออกมาอ๋อมแหลมถึงเข้าไป จับหำ เอามาหนามึน <laughs> โอ้ยบ่ให้จับแล้ว
โอ้โห โอ้ ย โอ้ยละน้อ โอ้ ย ละฟ้าเอ๋ย ฟ้าสีเล่ หอมดอกแค ยำคำคำเออ ละฟ้าอำทำตะเวนตกคำคลอย น้องลอยเล่น แม่นวังเวิน แม่นวังเวินโอ้ย โอ้ย โอ้ยละนา อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ้อนคำหากเหมือนอายเรียกเอินตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ้มแต่ต้นระวังเบินแววมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วธาราสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องเป็นเวินเวิน ตี กลองน้ำผู้ดังมาตุ้มตานตุ้มเตอเตอระวังเบินเตอเตินตุ้มเตอเตอระวังเบินเตอเตินตีบาดยาวๆที่ข้าผู้ย้อนย้อนผู้ตีเอินใส่แฟนคิวเล่นแคนขันบ่แม่นแฟนไผคิวเล่นแคนขันบ่แม่นแฟนไผก็ให้เจ้าไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มี ผู้สอนมันเคียงเราไปก็รือบ่คืดอยากได้อ้อยใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกต่างเจ้าผู้สร้างน้ำคำพัวดอกต่างผู้สร้างน้ำคำมวยผมดอกผู้กกผมนำสิโอลำ ลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาฟอนกันก่อนรำรำก่อนงามงอนมาฟอนกันนาลีลาเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน สวัสดีพี่น้องบางพลีสมุทรปราการสุผู้สุคนจ้า น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงรายงานตัวกับพี่น้องนะคะ ขอเสียงคนมักมวนดังๆเนี่ยจ้า ช่วงนี้ฟ้อนซอยกันค่ะ ช่วงนี้สิพาพี่น้องไปแย่ไข่มดแดง ไปกับพระเอกโบวัชระนะคะ พระเอกรูปหล่อของเฮา รูปหล่อป่ะค่ะ พวน <laughs> เอาเงาพี่น้องเงา หน้าเวทีระวังมดแดงตอดเด้อ
นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา ฮอดหน้าฤดูกาลแต่ละยาม กะสิส่วนกันออกหาอยู่หากินอยู่ง่ายกินง่ายพี่น้องอีสานบ้านเฮา หนุ่มสาวชาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยกันได้ สิไปหาแง่ไข่มดแดงนำทีมโดยอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเอ้าหมานบ่หมานหาลองเบิ่งลูกหล่ะ
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงค่ะ สอนเอาหลายๆเด้อฟังนั่งหุ่น ฝั่งนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ห่วยห่วย <laughs> มันเข้าไปข้างในบ่ค่ะ ค่ะ ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำหาเหมือนอายเรียกเอินตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุงเตือเตือนระวังเวินแววมาโทฝากสำเนียงนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วทาราสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยลงมาหาน้องเป็นเวินเวินตี กลองน้ำผู้ดังมาตุงเตินตุงเตือเตือนระวังบอนเตือเตือนตุงเตือเตือนระวังบอนเตือเตือนตีบาดยาวๆตีข้าผู้ย้อนย้อนผู้ตีเอินใส่แป้นคิวเล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผคิวเล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผก็ให้เจ้าไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีคู่สอนนั่นเคียงเราไปก็หรือบ่คิดอยากได้ไว้ใจเจ้าบ่ห่วงนางพวกดอกต่างเจ้าผู้สร้างงำหำหัวดอกต่างผู้สร้างงำหำมวยผมดอกผู้กอกผมดำสิโอลำมาลงปอนลงปอนมาลงปอนมาลงปอนมาลงปอน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อนรำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันนาลีลาเหมือนดังห้องเฮินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชร อ่อนแอ เอาจวดกันต่อค่ะพี่น้องค่ะเอาช่วงนี้เอาใจผู้สาวผู้เบาด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยได้ใช้อย่าเห็นหน้าเข้ามาเป็นแมนเห็นหน้าเข้ามาเป็นแมนหรือมันเป็นเปิ้นบ่หรือว่าสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดหน่อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวานไอ้หวานไอ้ยาหวานคำหางคันสิเอาเงินบ้างไปจ้างของอื่นเสด็จใจเอ่ยติ๋มบ่เคยสนใจไปจนแบ่งเงินแสนสาวเป็นสาวเป็นยิ้มหวานสาวเป็นสาวเป็นยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลยพี่จ้าอย่ามาตีกันเลยพี่จ้าอย่ามาตีกันเลยอย่ามัวย่อยๆบ่เคยยิ้มโยโย่คุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่ามาหน้าด้านมือบอลสงสัยรักให้เขาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนขึ้นบายจึงกลับไปนอนกอดหมอนขึ้นบายสงสัยไอเสียดายยิ้มก่อนสงสัยไอเสียดายยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นละเห็นหน้าว่าติ๋มขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นไม้ย่อยกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไผ่ไปจองผู้สาวห้องบันไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเดียงหน้าสิมาขอ ยิ้มไงเพียงหน้าสิมาขอยิ้มไงน้องบ่ขายดอกยิ้มแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติมจะซื้อไอติมหวานได้หลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงถึงมันซ้ำซวงก็เป็นบ่วงมัดใจติมยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปรามติมเลยคนหวังมาคงตามเช่นเคยจะเด็ดไปเตยไปลงเลยกัญชาจะเด็ดไปเตยไปลงเลยกัญชามาเห็นน้องเอาข้างฝากต่อมาเห็นน้องเอาข้างฝากต่อน้องมาขอรับไปถึงใจบ่เอาคุกเข่ากราบลงสะพานต่อหน้าสงสารไอ้สาบานจะบอกเฮ้พี่ป่ารู้ว่าก็พอเดี๋ยวพี่หักคอหลอกล้อไม่จางไปจ้างใครเป็นสักทีว่าพี่บอกกล่าวเทวายังกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาก็ป่าผ่าลงตองความเพียงนั้นอยากให้ป่าลงพันแต่ย้อนป่าพาจะได้ใจเอ่ยใจเอ่ยตายในหน้าตรงกวงยังสิได้เฮ็ดกินน้อยไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยจะผู้น้อยติงสิงน้อยติงสิงคนบ่มินสอดติมเสซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ ก่อนงานก็ยังได้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณบ้านฮักน้องออมแอมด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอาขอเสียงคนโสดหน่อยจ้าคนโสดมีไหมคะขอบพระคุณค่ะพี่สาวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ หนาเวทีนี้บ้าแมนเบิร์ดอะคนโสดเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณแล้วค่ะ เอาฟอนซอยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงสาวผัวเผลอดังๆหน่อยแล้ว ชมรมสาวผัวเผลอ
อาจกันต่อค่ะ
ช่วงรมสาวผัวเผลอค่ะ สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปรนนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอพี่น้อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนามาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความมวลก็ให้รวยรวยมาเต้นนานแล้วมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเอาเตรียมพร้อมเลยสาวผัวเผลอเฮ้เฮ้ ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงดังๆหน่อยเลย ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นหน้าห้านเฮ้ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจะเป๊กจังค่อยออกอาการสุขกว่าเผือนำกัน มาเด้อมา มวนเอาโซโล่ ขอบคุณมากๆนะคะเอาเจ้าพี่น้องเจ้า หน้าเวทีว่าไงคะ เอ๊ะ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  สาวผัวเผลอแสดงตัวด่วนค่ะผู้สาวผัวเผลอเอาขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว สุดยอด
ทางนี้ผัวบ่หลาย
ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้วเอ๊ะบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นหน้าหันให้มันสุขใจต้องขออภัยอเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไพ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานหลายๆอาเมื่อยตายแน่แน่เหมือนมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากแป๊กจังค่อยออกอาการสุขกว่าเผลอนำกันมาเด้อมา มวนชมรมสาวผัวเผลอนำกันมาเด้อมา มวน ทักทายพี่ๆออนซอนอีสานด้วยนะคะ พี่น้องคะ ใครว่าเมืองอีสานแรง ให้จูงแขนเพิ่นมาเบิง ศิลปะวัฒนธรรมความงดงามความมวลซื่นยังอยู่เจินเกิน มันสิแรงได้จังใด มันสิแรงได้จังใด ในช่วงนี้นะคะสิพาพี่น้องมาเบิ่งการฝากต้น แบบฉบับน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
นี่เป็นลีลาทาฟอน มาเบิ่งความอ่อนช่อยครับ แอวอ่อนๆฟ้อนหวานๆลูกศิษย์ของคุณแม่บานเย็นรากแก่น32ทามีอย่างแน่เอาปุกลุกบรรยายละ
ท่าฟ้อนมีอยู่32ท่า นะคะสังเกตได้ถ้าลูกศิษย์ของคุณแม่บานเย็นลาดแกนสิฟ้อน แบบนิ้วหวานๆเอวอ่อนๆแต่ว่ามันนี้มี32ท่าเสียมาอยู่ประมาณ35ท่า ก็สิเบิ่งท่าแรกว่าเบิ่งท่าที่52ซะก่อน ท่าต่อไปนี่คือท่าหงเหินพี่น้อง หงเหินแล้วท่าต่อไปนี่เฮ็ดยากพี่น้อง เฮ็ดยากยากกันคนมันมีความสามารถเฮ็ดบ่ได้จ้ะพี่น้องขาท่าวายหลังวายทั้งหลังแล้วก็สิเป็นสะพานโค้งสะพานโค้งโค้งลงโค้งลง นะคะ อุ้ยสะอ่อนท่าฟอน เนี่ย ขันบ่มีความสามารถแล้วก็เฮ็ดบ่ได้นะพี่น้องจังไม่แม่อสมอนี่เฮ็ดบ่ได้ค่ะ อุ้ยเนี่ย ก็จังเอวมีกระดูก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน3ใบไม้รอจุฬา4654อีซูซุนะครับ4654
สวย
หมายเลขทะเบียน 4654 นะครับและ 5866 นะครับรถของท่านนะครับกีดขวางตรงทางน้ำนะครับน้ำจะเข้าไปเติมไม่ได้นะครับเจ้าของรถ2คันขยับรถด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยับให้ตุกข่อยเด้อตุกข่อยสิมีน้ำล่างเด้
ค่ะ น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวน้ำพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะคะชาวบางพลีสมุทรปราการและกับพี่น้องบ้านไก่เรือนเคียงค่ะ พี่น้องคะมีคนอีสานบ่จ้า
ค่ะ
เอาขอเสียงคนอีสานดังๆอีกจักเทือจ้า ขอบพระคุณมากค่ะน้องอ๋อมแอ๋มกับคนอีสานค่ะเป็นลูกหลานชาวอุบลราชธาน
เอาคนอุบีลตัวสันเนี่ย
ค่ะ สาว